สนับสนุนโดย Gigabyte ASUS และ Deva Natural
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราเป็นประจำในรายการ ไอ ที Reborn นะคะ แล้ววันนี้ก็ยังอยู่กับเมย์เหมือนเดิมค่ะ นี่ เมย์คนใหม่นะ มาในลุคใหม่ใช้ไรกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ แต่ที่แน่ๆค่ะวันนี้เนี่ยพยายามแอ๊บแบ๊วกระชากวัยนะทำตัวให้เข้ากับธีมของ product นิดนึง เพราะว่าวันนี้ค่ะเมย์มีหูฟังนะคะ จากทาง Strix เนี่ยจะมารีวิวให้ได้ดูกัน ย้อนไปนะคะ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยคุณแจ็คกี้เขาเคยบอกเอาไว้ว่า Strix เนี่ยเป็นตัวแทนของเกมเมอร์หน้าใหม่ ที่เต็มไปด้วยสีสันความร้อนแรง วันนี้ก็เลยจัดมาเต็มเลยนะ ทั้งเล็บทั้งผมอ่ะอย่าพูดมากให้เสียเวลามาดูกันเลยค่ะกับเจ้าหูฟังตัวนี้ ASUS STRIX Wireless Gaming Headset ตัวกล่องค่ะเขาก็ใช้เป็นพลาสติกใสนะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจซ่อนอยู่อีกทีนึง แล้วก็พาดเฉียงลงมาแบบนี้ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นตัวหูฟังได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นนี่เลยโลโก้ของเขานะคะ Strix ส่วนบริเวณนี้ค่ะ ก็จะเป็นฟีเจอร์เด็ดๆของเจ้าหูฟังตัวนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มันเป็นหูฟังไร้สายที่เชื่อมต่อผ่านทางช่องสัญญาณแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ แต่ว่ามีค่า latency ที่ต่ำมากนะคะ คือเรียกได้ว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเรียลไทม์มาเลย แทบจะไม่มี delay เลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเขาจะเป็นการจำลองระบบเสียงแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง มาให้ แล้วก็สุดท้ายค่ะ แบตเตอรี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชาร์จเต็มเนี่ยสามารถใช้ได้นานกว่า สิบ ชั่วโมงค่ะ ด้านหลังกล่องค่ะ จะเป็นรูปหูฟังนะคะ พร้อมกับตัว dongle ของมัน แล้วก็เป็น key feature ของหูฟังตัวนี้ค่ะ พอแกะกล่องออกมาค่ะ ตัวหูฟังเนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจมาอีกชั้นหนึ่งนะคะสำหรับกันกระแทกค่ะ แล้วก็นี่เลย เป็นกล่องอุปกรณ์ bundle ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเมย์ขอเริ่มที่อุปกรณ์ bundle กันก่อนเลย อย่างแรกค่ะก็จะเป็นสมุดคู่มือการรับประกันนะคะ แล้วก็ Quick Start Guide ค่ะหนาพอสมควรเลยนะคะ เพราะมันมีหลายภาษาเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นสาย Audio Jack นะคะ ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งหัวของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบสี่ pole นะคะ ตัวสายเนี่ยเขาใช้เป็นสายถักสีดำ ความยาวของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นสายแปลงนะคะ เป็นตัวผู้สองหัวแล้วก็ตัวเมียหนึ่งหัวค่ะ ตัวสายที่เขาใช้เนี่ยก็ยังใช้เป็นสายถักสีดำแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยสามารถต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นสาย Micro ยู เอส บี สำหรับชาร์จหูฟัง ชิ้นสุดท้ายค่ะ เป็นไมโครโฟนที่สามารถถอดออกได้นะคะ ดีไซน์ออกมาดูทันสมัยเลยทีเดียวค่ะ วัสดุภายนอกที่เขาเลือกใช้นะคะ จะเป็นยางสีดำแบบนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะปรับได้แบบนี้นะคะ ตัวไมค์เนี่ยเป็นแบบ unidirectional ค่ะ ข้อดีของมันเลยนะคะ ก็คือเสียงพูดเราเนี่ยจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลย เสียงรบกวนด้านข้าง หรือว่าที่อยู่ด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่เข้ามาในไมค์เลยค่ะ เวลาพูดก็จะมีความชัดเจนมากๆนะคะ ตอบสนองย่านความถี่ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เฮิรตซ์ค่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูตัวหูฟังกันบ้างค่ะ ตัวแพ็กเกจกันกระแทกของเขาเนี่ยนะคะ พอแกะออกมาปุ๊บ เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ นี่ มันก็จะมีเป็นตัว dongle อยู่ด้านในอีกอันนึงค่ะ เดี๋ยวเมย์หยิบออกมาให้ดูนะคะ ดีไซน์ของมันค่ะ ก็มาเป็นแบบสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ อาร์ โอ จี ค่ะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ พอร์ตเชื่อมต่อของเขาใช้เป็น ยู เอส บี ค่ะสำหรับหูฟังในซีรีส์ Strix ค่ะ เขาก็ยังคงเอกลักษณ์อยู่นะคะ ก็คือใช้เป็นดวงตานกฮูกเนี่ยมาออกแบบค่ะ ถ้าจำกันได้นะคะ หูฟัง Strix อีกรุ่นหนึ่งเนี่ย ก็จะดีไซน์ออกมาคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ แต่ว่าจะมีพลาสติกเนี่ยครอบอยู่ด้านบนอีกทีนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะดูหรูหราค่ะ แต่อันนี้นะคะ มันเน้นไปที่สีสันสดใสมากยิ่งขึ้น เน้นไปที่ความดิบมากยิ่งขึ้น ก็เหมือนกับเน้นกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้นค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันทีละส่วนเลยมาดูโครงสร้างภายนอกของมันกันก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะเขาใช้เป็นพลาสติกสีดำค่ะ ซึ่งก็จะออกเป็นดำด้านๆนิดนึงนะคะ ตัวบริเวณที่ครอบศีรษะอันนี้เนี่ยอาจจะปรับสูงต่ำไม่ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเวลาใส่เนี่ยมันจะหลุด เพราะว่าด้านในเนี่ยเขามีเป็นยางยืดแบบนี้ค่ะ พอเราใส่ไปปุ๊บนะคะ ตัวยางยืดอันนี้เนี่ยมันก็จะปรับให้พอดีกับสรีระของศีรษะเราค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดู ear cup กันบ้างดีไซน์ ear cup ค่ะ เขาก็ดีไซน์ออกมาเป็นแบบ Mirror Image นะคะ ด้านขวาตรงบริเวณนี้จะมีคำว่า Republic of Gamer ส่วนฝั่งซ้ายค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมการใช้งาน ปุ่มแรกค่ะ เป็นปุ่มเปิดปิดหูฟังนะคะสำหรับการใช้งานแบบไร้สายค่ะ ปุ่มถัดมาเป็นปุ่มลดเสียงนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเปิดปิดไมโครโฟนค่ะ แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่มเพิ่มเสียงค่ะ ด้านล่างบริเวณนี้นะคะ เขาก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆค่ะ พอร์ตแรกนะคะเป็น Audio Jack ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ ถัดมานะคะเป็น Micro ยู เอส บี สำหรับเสียบชาร์จหูฟังค่ะ แล้วก็พอร์ตสุดท้ายนะคะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบไมโครโฟนค่ะ นี่ก็แค่เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นจุด สาม จุดตรงบริเวณนี้ค่ะ เป็นช่องบายพาสนะคะ คือด้วยความที่เจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันรองรับย่านความถี่ต่ำได้ถึง ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย ถ้าไม่มีช่องสำหรับปล่อยเสียงออกมาบ้างเนี่ย เสียงมันอาจจะแตกพร่าได้ค่ะ ส่วนด้านในค่ะ เขาก็ใช้เป็นฟองน้ำนะคะ นิ่มมากๆ แล้วก็ขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาครอบลงไปนะ หูเราเนี่ยจะอยู่ในนี้พอดีเลยค่ะ ดีไซน์นะคะ เขาก็ใช้เป็นสีส้มตัดกับสีดำแบบนี้ค่ะ ตัว driver ของเขานะคะ ขนาด หกสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ถ้าเทียบกับหูฟังทั่วๆไปเนี่ย รองรับย่านความถี่ของเสียงตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ค่ะ ตัวหูฟังตัวนี้ค่ะ ear cup ของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนปรับทิศทางได้นะคะ อย่างเช่นเวลาเก็บเนี่ยเพื่อนๆสามารถหมุนได้แบบนี้เลย แล้วก็เวลาจะใช้งานก็หมุนออกมาได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ลองสวมใส่ให้ดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ลองตำแหน่งของไมค์ให้ดูด้วยค่ะ อ่า แบบนี้ อย่างที่บอกไปค่ะว่าตัว ear cup เนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นพอครอบลงมาปุ๊บเนี่ยครอบหูเมย์ไว้มิดเลยค่ะ เรื่องเสียงรบกวนจากภายนอกนะคะ ก็เลยแทบจะไม่ได้ยินเลยละค่ะ ตัวรัดศีรษะด้านบนนะคะ นี่ก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถใส่หูฟังอันนี้ได้กระชับมากยิ่งขึ้นเลยละค่ะ อ่า ตัวไมโครโฟนค่ะ เวลาเพื่อนๆปรับนะ มันสามารถปรับได้อิสระแบบนี้เลย คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดในเลเวลปกตินะคะ ไม่ต้องเอามาใกล้มากก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใกล้ปากมากก็ได้ แต่ถ้าพูดเบาก็ขยับเข้ามาแบบนี้ นี่ อ่ะ ทีนี้ค่ะ หูฟังตัวนี้เนี่ย นอกจากสเปคของมันจะหรูเลิศขนาดนี้แล้วนะคะ มันยังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ที่ช่วยปรับแต่งเสียงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาซอฟต์แวร์ของมันกันเลย และนี่ก็คือหน้าตาซอฟต์แวร์ Strix Sonic Studio สำหรับใช้งานร่วมกันกับเจ้าหูฟังตัวนี้ค่ะ มาในโทนดำส้มเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น สาม ส่วนหลักๆค่ะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นตัว Output Device นะคะสำหรับปรับตั้งค่าตัว Headphone ของเรานั่นเอง ตรงบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเพิ่มลดเสียงค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เข้ามาปรับแต่งในนี้นะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่มตรงข้างๆหูฟังได้เลยเหมือนกันค่ะ ระบบเสียงของเขานะคะก็จะเป็นแบบสเตอริโอ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกความละเอียดของเสียงได้ สอง แบบ ก็คือเป็น สี่สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ที่ สิบหก บิต แล้วก็ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ที่ สิบหก บิตค่ะ โซนที่สองนะคะ ถัดมาจะเป็นตัว Input Device ค่ะ ก็คือการตั้งค่าไมโครโฟนนั่นเองนะคะ ปรับเพิ่มลดเสียงตรงนี้ หรือว่าจะ mute เสียงไปนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แล้วโซนสุดท้ายค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นโซนที่เมย์อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปเล่นกันดูนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของโปรไฟล์นั่นเอง สามารถปรับตั้งเสียงได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งตัวโปรไฟล์ของหูฟังตัวนี้นะคะ ASUS เนี่ยเขาก็มีค่า preset มาให้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงนะคะ การพูดคุยหรือว่าการเล่นเกมค่ะ พอเราเลือกปุ๊บเนี่ยค่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเสียงเบส หรือว่าความคมชัดของเสียงเนี่ย มันจะปรับมาให้แบบอัตโนมัติหมดแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลองปรับตั้งเองนะคะ ก็สามารถเลื่อนค่า Equalizer แบบนี้ได้นี่ คือตามใจฉันอะ หรือว่าเฮ้ยไม่รู้จะปรับยังไงตัว Equalizer เองเนี่ยมันก็สามารถเลือกได้นะ ตามโทนเสียงตามโทนของดนตรี เป็นแบบคลาสสิกฮิปฮอปแจ๊สอะไรอย่างนี้นะคะอ่าหรือว่าอยากจะเป็นเมทัลนี่มันก็จะปรับให้หมดเลย แล้วสมมุติว่าเราปรับจนได้เสียงที่เราพอใจแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถ create profile ขึ้นมาได้ค่ะ พิมพ์ชื่ออะไรไปก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยครั้งหน้าเนี่ยเราเข้ามา เราอยากฟังเสียงแบบเนี้ยก็สามารถเลือกได้เลยแบบนี้ค่ะ ยังไม่พอนะคะ โปรแกรมนี้เนี่ยมันยังสามารถจำลองเสียงให้เราได้ยินได้ด้วย สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยปรับเสร็จแล้วอยากจะลองฟังเสียงกดตรงนี้ค่ะอ่าคือจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องไปลองเล่นเองเนาะเพราะว่าพอเมย์ลองเล่นให้ดูอ่ะเพื่อนๆก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันจะได้ยินประมาณไหนค่ะอ่ะคร่าวๆโปรแกรมของมันก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับหูฟัง Strix Wireless Gaming Headset เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนแก่นะ คุณข้ามไปเลย หูฟังตัวนี้มันไม่เหมาะกับคุณอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นวัยรุ่นชิคๆนะ แบบเมย์แบบดีเจโซดาไฟอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หูฟังตัวนี้เหมาะกับคุณแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาดีไซน์ออกมาได้สวยโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ทีนี้ค่ะหลายๆคนนะอยากจะรู้กันว่าเฮ้ยแล้วเสียงของไมโครโฟนเนี่ยมันจะดีขนาดไหน เห็นเคลมนักเคลมหนาว่ามันดีอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะที่พูดอยู่ตอนนี้นะ ใช้ไมค์ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อกัน เดี๋ยวลองให้ดูเลยอ่าจบนะ ราคาค่าตัวของมันค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ปลายๆนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองซื้อมาเล่นกันดูค่ะ แต่เมย์เอาบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าอันนี้เนี่ยโปรดิวเซอร์ของเราเขาลั่นวาจาไว้แล้ว ว่าเวลาคืนเนี่ยเขาจะคืนเฉพาะหูฟัง ไมโครโฟนเนี่ยยึดไว้ เพราะฉะนั้น ASUS คะทวงให้ถูกคนนะคะ คนรีวิวเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆ อ่าแล้วสำหรับวันนี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ ASUS นะคะ ที่ส่ง product ดีๆ แบบนี้มาให้เรารีวิวค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ Gigabyte ASUS และ Deva Natural ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เมย์และทีมงาน ไอ ที Reborn ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เทปหน้าจะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ